เอามาจากที่ไหนก็
แม่ต่าง
อ๋อ มันทำยากอ่ะ
เจ้า
แม่ตั่งมันอยู่ตอนใดหั่น
แม่พริก
อ๋อ ไปทางแม่พริก
อำเภอแม่พริก
อ๋อ อำเภอเถิน
ติดกันละจ้ะ
อันนี้กอยใช่ไหม อ๋อ นึกว่าทำเอง แล้วเปิ้นทำจะใดอ่ะกอยอ่ะ
เป็นไปเอาดอยมา
อ๋อ
เป็น
ต้นมันเป็นจะใด
เอามาล้าง
อ่า
เอามาล้าง
เอามาล้าง
ปอกแล้วเอามาล้างแล้วก็หั่นเนาะ
ใบมันเหมือนใบกับขี่ป่ะ
เนี่ยก็ต้น
ต้นมัน ต้นมันอ่ะ
ต้นเป็นเครือเป็นเครือ
เป็นเครือเลยเหรออ๋อ
เป็นยากมานเนี่ยจ้ะ
อ๋อ
ใบมันขนาดนี้นะ
โอ้ ใบขนาดนั้นเลยกะ อ๋อ นี่
เป็นเครือเป็นหนามเครือมันเป็นหนาม
โด เป็นหนามเนาะ อ๋อ โดมีแขวจิก
ป้าพวกไหน
จิกกุ่งด้วยอ่ะ เลิศอ่ะ โอ้ย นี่เห็ด เห็ดโลมเหรอ โอ้
เห็ดลมป่า
เห็ดลมป่าด้วย เลิศ นี่ใครเคยกินไหม เคยกินไหมเนี่ย ส่วนนี้ถุงห้าสิบบาท โอ้ย เห็ดอะไรนะ เห็ดโคนนะคะ เดี๋ยวโอ้โห น่ากินมาก สนใจมานะครับ วันนั้นคนบ้านหนองบัวถาม หอยไม่มาอีกเหรอ หอยมาซื้อแล้วมันไม่มีหมดแล้ว เออ บัดตันแล้ว เออ นี่ คนสวยๆทั้งเลย ดูดูดูสาววันท่า โอ้โห
เจ้าสวัสดี
เดี๋ยวโอ้โห วันนี้คนสวยขายอะไรคะ ขาย โอ้โห ดอก ดอกอะไรอย่างก็ดอกอะไรอย่างเงี้ย
ดอกฟักแก้วเจ้า
ปะปะปะแก้วเลยเหรอ โอ้โห ผักด้วย ดู นี่กับข้าวกับลำเห็นแล้วอะ
แต่งตัวหล่อจังเลย
วันนี้ขายอย่างเจ้า
วันนี้ขายแกงขี้เหล็ก วันนี้กินเหล็กกินขาง
แกง ขี้เหล็กไม่ใช่ขี้แหลกนะ
อันนี้ตำบังเขีย
อ๋อ ตำบะเขือ โอ้ยดู
จ้า
อืม ลำบะลำดูหน้าแม่กาก่อนด้วย ยิ้มยิ้มยิ้มจืดนี่ เห็นไหม โอ้โห แกงขี้เหล็กก็น่าสนใจนี่ พี่น้องจ๋า ถุงไม่ใช่แปลงที่นี่ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละยี่สิบเอ็ดยี่สิบบาทเองจ้า
ยี่สิบบาทเองนะคะ โอ้โห อร่อยแน่ครับพี่น้องจ๋า ดู ส่วนไก่ก็ม่วนแท้ๆครับพี่น้องจ๋า โน่นโน่นโน่นโอ้ บรรยากาศกำลังม่วนกำลังรันทันเล้า เด้อ ดู มีขายแถวต้นกล้วย ช่วงนี้ <laughs> กฐินเงียบปิ้ง เปิ้นว่าบ่เฮ้ยมันมีงานรื่นเริง เออ ไอ้ห่านี่เว้ย อ่ะ นี่ตามนั้น โอ้ ดู จากผมวิเจเสือน้อยพาท่านแอลกาดบ้านท่า ดู โอ้โห คุณลุง ดู ยะเองกันเนี่ย โอ้โห เก่งเนาะ ผู้ชายทำ ผู้ชายปลายจวัก เสน่ห์ปลายจวัก โอ้โห เลิศ โอ้โห ตามนั้นปะ ดูบรรยากาศนู่น ที่ลอยกระทงเปิ้นกำลังแปลงละ งามขนาดเด้อบ้านท่านี่นะ เปิ้นเข้าใจทำ อืม วันนี้ขายอะไรจ้าที่รัก เอ๊ะ ดูมันโล่งๆเนาะ อ๋อ อะไรมันหายไปอ่ะ เออ ดีอ่ะ โล่งตาขึ้นเยอะเลย
ฟักทองมัน
อ๋อ เหรอจ๊ะ บะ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 โบเลยเหรอ โอ้ กระชาย นี่ โอ้โห บะฟักเปิ้ล นั่นแหละกะ เปิ้ลมาได้ฮ้องเพลงเลย อุตส่าห์แต่งตัวหล่อมาเนี่ย
ร้องเพลงเลยเนาะ
โอ้ ร้องเพลงเลยอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์เตรียมตัวมาร้องเพลงให้ฟังเลยเนี่ย
ไม่แน่
ตามนั้น